Here we go ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเฌเรมี ฌาเกต์ ปราการหลังวัย 20 ปีจากเรนส์ด้วยค่าตัว 60 บวก add-on อีก 10 ล้านยูโร ด้านตัวนักเตะเองก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม ข้อตกลงการย้ายมาลิเวอร์พูลจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 โดยเขาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ที่สุดในโลก คาดว่าที่ค่าตัวสูงส่วนหนึ่งมาจากการมีเชลซีเข้ามาแย่งทำให้ลิเวอร์พูลต้องจ่ายหนักเพื่อปิดดีล เดวิดออนสตีน The Athletic เชื่อว่า หลังจากที่ดีลในการคว้าตัวลุตชาเรล เกียร์ทรีดาล่มลงไปแล้ว ลิเวอร์พูลจะไม่มองหาเป้าหมายใหม่อีกต่อไปในเวลาที่เหลือในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ หงส์แดงไม่สามารถคว้าตัวเกียร์ทรีดามาได้ หลังจากที่ซันเดอร์แลนด์ไม่สามารถหาผู้เล่นคนใหม่เข้ามาทดแทนได้ และการเจรจาระหว่าง 3 สโมสร คือลิเวอร์พูล ซันเดอร์แลนด์ และแอร์เบไลซิกก็มีความซับซ้อนมากอีกด้วย ขณะนี้คาดว่าลิเวอร์พูลจะไม่มองหาตัวเลือกอื่นก่อนถึงกำหนดเส้นทางการย้ายทีมในวันจันทร์นี้อีกแล้ว
ลิเวอร์พูลพอใจอย่างมากในตัวอูโกเอกิติเก้ผู้เปลี่ยนอารมณ์ทีมให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง อีซักนั่งปรบมืออยู่ด้านหลังม้านั่งสำรองของลิเวอร์พูลขณะที่อูโกเอกิติเก้เดินออกจากสนาม ท่ามกลางเสียงปรบมือชื่นชมของแอนฟิลด์ วัน deadline ซัมเมอร์ปีก่อนลิเวอร์พูลทำลายสถิติสโมสร คว้าอีซักจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 125 ล้านปอนด์ทำให้ภาพในตอนนั้นดูเหมือนว่าเอกิติเก้จะเป็นแค่ตัว support ในฤดูกาลนี้ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่า ฤดูกาลแรกของดาวยิงชาวสวีเดนกับลิเวอร์พูลโดนทำลายลงด้วยปัญหาความฟิตและฟอร์มการเล่น ขณะที่เอกิติเก้ยืนขึ้นมาอย่างเต็มตัว กลายเป็นแสงสว่างดวงใหม่ในแนวรุกของอาร์เน่ชลอต นับตั้งแต่เอกิติเก้ประเดิมสนามในเดือนสิงหาคม หลังย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ตด้วยค่าตัว 79 ล้านปอนด์ในบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกมีแค่เออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นที่มีส่วนร่วมกับประตูมากกว่าเขา เจ้าหัวหยองทีมชาติฝรั่งเศสทำไปแล้ว 15 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ในทุกรายการ ขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นดาวซัลโวของลิเวอร์พูลมาตลอด 8 ฤดูกาลหลังสุด แต่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์เหนือความคาดหมาย เอกิติเก้มีแนวโน้มสูงที่จะเป็นคนทำลายสถิตินั้น เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อกันอย่างเป็นทางการ ชัยชนะสุดเร้าใจ 4-1 เหนือนิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ยังเป็นการหยุดสถิติไม่ชนะในลีก 5 เกมติด ช่วยคลายแรงกดดันต่อชลอตและปลุกความหวังในการไล่ล่าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง อิบราฮิมาโกนาเต้สมควรได้รับคำชมทั้งหมดในคืนที่ทั้งสะเทือนใจและพิเศษ เซนเตอร์แบ็กที่โชว์เกมรับระดับยอดเยี่ยม ก่อนจะยิงประตูที่ 4 ช่วงท้ายเกม แล้วโดนเพื่อนๆวิ่งเข้ามารุมกอดแบบสุดอารมณ์ มันเหมือนลิขิตที่ถูกเขียนไว้ กัปตันทีมเฟอร์จิลฟานไดค์กล่าวกับผู้สื่อข่าว
โดมินิก โซโบสไลบอกอนาคตกับลิเวอร์พูลไม่อยู่ในมือผม ระหว่างคุยสัญญาใหม่ เจ้าตัวมีสัญญาปัจจุบันถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 โดยลิเวอร์พูลต้องการตอบแทนพัฒนาการของเขาด้วยเงื่อนไขที่ดีขึ้น เมื่อถูกถามว่าการเจรจาระหว่างเอเย่นต์ของเขากับริชาร์ด ฮิลส์ผู้อำนวยการกีฬาว่ามีความคืบหน้าหรือไม่ โซโบสไลตอบว่า ยังไม่มีอะไรเลยครับ บอกตามตรงเลยยังไม่มีอะไร จากนี้ไปมันไม่ได้อยู่ในมือผมแล้ว มันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าคุณอยากอยู่ต่อ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ผมกำหนดได้ ยังไม่มีความคืบหน้า แต่ถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ก็ไว้ค่อยดูกันอีกที ตอนนี้ผมก็ทำหน้าที่ของผมในสนามไปก่อน แล้วอนาคตค่อยว่ากัน เขาย้ำด้วยว่าเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตที่เมอร์ซี่ไซด์และกับสโมสร ผมชอบเมืองนี้ ชอบสโมสร ชอบเล่นกับเพื่อนชุดนี้ ผมรักแอนฟิลด์รักแฟนบอล แล้วอนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องรอดู มันไม่ใช่เรื่องที่ผมตัดสินได้คนเดียว ผมเองก็อยากอยู่ต่อนะ ฤดูกาลนี้โซโบสไลถือเป็นหนึ่งในคนที่ฟอร์มเด่นของลิเวอร์พูล และล่าสุดยังถูกจับไปยืนแบ็คขวาจำเป็น ในช่วงที่ทีมมีตัวเจ็บหลายราย ทั้งโจโกเมส เจเรมี่ และคอนเนอร์แบรดลีย์ก่อนเกมชนะนิวคาสเซิล4-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ไม่ได้คิดจะเล่นยาวๆนะ เอาจริงๆ ในหัวผมไม่ใช่ทั้งระยะใกล้หรือระยะกลางด้วยซ้ำ เขาพูดถึงบทบาทแบ็คขวา ผมเป็นกองกลาง และหวังว่าแบ็คขวาของเราจะหายเจ็บกลับมา และผมจะได้กลับไปเล่นตรงกลางอีกครั้ง แต่ถ้าทีมต้องการ หรือโค้ชต้องการให้ผมเล่นตรงนั้น ผมก็จะเล่นและพยายามทำให้ดีที่สุด ตอนนี้วาตะก็พร้อมลงเล่นแล้ว เคอร์ติสก็พร้อมเล่นตรงนั้นเหมือนกัน เพราะงั้นเรามีตัวเลือกหลายคนอยู่ การเป็นกองกลางมันคือผมมากกว่าแบ็คขวา ผมได้อยู่ใกล้ประตู และมีโอกาสสร้างอันตรายได้มากกว่า แต่พอเล่นแบ็คขวา ผมอยู่ไกลจากประตูมาก แต่ผมทำทุกอย่างเพื่อทีม เพื่อไม่ให้เราเสียประตู นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดเวลาเล่นเกมรับ และก็ช่วยเกมรุกด้วย ทั้งการเปิดบอลหรือวางยาว แล้วแต่ทีมต้องการ